ไม่รู้นะเติมน้ำมัน
ถ้าไม่เปิดนะฮะนี้เช็คเรตติ้ง
อุ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปเอาบัตรก่อนนะ
อุ้ย ไปหาขโมยแป๊บนึงนะ ผมต้องหาขโมยไทยคานหรอตอนเนี้ย แป๊บนึงผมจะไปแหกคุก หาขโมยไทยคานต้องหาขโมยไทยคานตอนนี้ต้องขโมยไทยคาน ต้องหาขโมยไทยคาน ต้องหาขโมยไทยคาน
หนึ่งล้านหนึ่งล้าน ใช่ใช่ อาเถีย
อ่ะ คันนี้ได้ เออน่าจะขายรถประมูล รีขายรถเหรอ
ใช่ใช่ผมซื้อ Evo มาไงผมก็เลยขาย
อ๋อซื้ออีโวเหรอเอ้ยซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ผมกะเก็บตังค์ซื้อแม็กลาเรนต่อเลย
อ๋อโอ้ยเอาดีซื้อมาเท่าไหร่อีโว
ขอโทษนะมันไม่ขึ้น
อะไรครับ
ซื้ออีโวมาเท่าไหร่
อี ซื้อมาเก้าสิบครับ
อ๋อ ยีบเหมือนจะหลุดนะยีบ
ได้ราคาแบบเจ็บๆทั้งนั้นน่ะทุกคันน่ะ
โอ้มันเออผมว่าคุ้มนะเพราะว่ากว่ากว่าประมูลจะมา
ประมูลจาก คันนี้ก็ คันนี้คันนี้เขาสี่สิบกว่าผมซื้อมาแปดสิบห้าเนี่ยคันเนี้ย
เออขายขายเท่าไหร่เนี่ยคันนี้ขายเท่าไหร่
ผมขายไปเจ็ดสิบห้าครับ
อ๋อเจ็ดสิบห้าโอ้ยก็โอเคอยู่นะเอาไปจะไปเอาแม็กเหรอ
ผมจะ ก็ได้ได้ใช้ มาแต่ผมผ่อนผมเอ้ยผมปล่อยเช่าได้รถผมนะ
อ๋อคุณนิกคุณทำอะไรอ่ะคุณนิก
ครับว่าไงครับ
ทำอะไรครับคุณนิก
ขายรถครับ
เอาขายอะไรครับ
ผมขายละ
ขายอะไรขายอะไรขายอะไร
ผมขายเจ็ดสิบห้าเองอะ
จัด
อีโว อีโวอยู่ที่ใครวะ
ขายให้ใครอ่ะ
นี่ครับ
โทรอยากซื้อรถประมูล
ได้ได้เอาคันไหนอะ
ประมูลรอบหน้าเรามีกี่ร้อยเอ็มวะ
ประมาณห้าสิบบาทอะ
อะไรนะ มึงจะเดินหนีดิ
วิลลี่ พี่จะไปขโมยรถพี่จะไปแหกคุก
ต้องไปรถใคร
ไม่รู้จะพาไปแหกคุก
วันเตาสั้นเล่นกันหน่อยไหม บิดดีไหม โทรอยากได้รถประมูล
ไปขโมย
โอ้กูอยากได้รถประมูล
อยากขโมยรถวะ
ยังไม่ออกเลยครับ โอเคครับออกแล้วครับ
ผมไปรับคนเข้าสล็อตแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
รอมอรอมอ
มึงไม่มีตาเหรอมึงชนกูอ่ะฮะ เฮ้ยแก๊งมึงไม่มีตาเหรอเมื่อกี้มันชนกูล้มอ่ะมันไม่เห็นเหรอ แต่กูถามมึงได้ยินปะเนี่ย มึงเรียกมันกลับมาดิ
ใช่
ไอ้คันสีขาวเมื่อกี้มันชนกูอ่ะ มันไม่ขอโทษอ่ะ
โซนเหรอ
เออมันไม่ขอโทษอ่ะมึงเรียกมันกลับมาดิ
ไม่ตามเลยแป๊บนึงนะ
มันไม่มีตาเหรอ พอพูดเมื่อกี้มันไม่ตอบไง หูดับใช่ไหม
เช็คเรตติ้งหน่อยเบบี
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมเรียกให้ครับ
มึงเรียกมันกูให้เวลาอีกสองนาทีถ้ามันไม่กลับมาแก๊งมึงซวย
รอมอรอมอรอมอแปลว่าอะไร
ไม่ สรุปเอาอันนั้นเหรอ
อืมเขายอมแค่นี้
เอา
กำลังมาครับพี่ชาย
อันนั้นเขาไม่ให้
อ๋อโอเคโอเค
มึงมึงเป็นเฮียอะไรโถ
ก็มันชนกูไม่ขอโทษอ่ะแก๊งสีแดงอ่ะกูถามว่าชนทำเหี้ยอะไรมันก็ไม่ตอบอ่ะ แล้วไม่ขี่รถหนีอ่ะเมื่อกี้
น่าจะพาไปตรงแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมเรียก
ไม่ตรงกูไม่สนอ่ะกูล้มอ่ะถลอกอ่ะ คุยด้วยแล้วมันไม่คุยด้วยเมื่อกี้
เป็นไร
ก็มันก็แก๊งสีแดงมันชนพี่แล้วมันไม่ขอโทษนะพี่ถามว่าชนทำเหี้ยอะไรมันก็ไม่ตอบอ่ะ
เราจะไปหาเรื่องเขาทำไม
<laughs>
จะไปหาเรื่องเขาทำไม
อ๋อก็มันชนอ่ะ
ไอ้เหี้ยทำตัวให้สงบแก๊งไหน
ก็แก๊งเนี่ยแก๊งเนี่ยมึงเป็นเฮียอะไรมึงชนแล้วไม่ขอโทษน้องเป็นเลย
เฮ้ยเหี้ยมันทำมันก็หลอกกูว่ามันทำเป็นประเทศ
ผมไม่เห็นนะพี่เมื่อกี้
อ่ะแล้วกูพูดไปไม่ได้ยินเลยไงเมื่อกี้
ผมไม่ได้ยินจริงๆครับพี่ ผมไปรับคนมาเฉยครับ
ได้แปดเจ็ดแสนหนึ่ง
โอ้โห
มึงมึงเลือกที่ไม่จ่ายก็ได้นะกูบอกเลยว่ามึงเลือกที่ไม่จ่ายก็ได้นะแต่มึงหมดโปรเจกต์วันไหนมึงเจอกูอะ
หน่อยไหมโทรรถหน่อยไหม สองพัน โทรรถหน่อยไหมโทร
ก็มันมันชอบหูดับอ่ะมันไม่ได้ยินเสียง
เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ก็มัน
พี่บอกเขาไป
ชนเมื่อกี้ ถลอก
ไอดีแล้วพี่ไอดีแล้ว
อ่าไอดีอะไรไอดีสองห้าสี่สี่ห้าน้อง
คุยกับน้อง
ตรงตรงนี้นะพี่ผมไม่ได้เสียพี่
บุ๊กเคลียร์ไปน้อง
สองสี่ห้าน้อง เก้าหมื่นเอาเดี๋ยวมาแต่
ไอ้บุ๊กมันมันเป็นคนเอานะไอ้บุ๊กผมไม่ได้เอานะ มันไม่เกี่ยวผมได้บุ๊กเป็นคนเอานะผมไม่ได้เอา
ไอ้ครับวันนี้เราจะมาเปิดหมวกกันนะครับ
ไอ้บุ๊กเป็นคนเอานะผมไม่ได้เอา ไอ้บุ๊กเป็นคนเอานะผมไม่ได้เอา
เดี๋ยวก็โดนรถชนหรอก
ฟ้าจะมองดูมาว่าอยากให้เธอ
โอ้โอ้น้องน้องน้องลำโพงเขาใช้อันนี้กันน้องน้องน้องลำโพงเขาใช้อันนี้กันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ขอโทษครับพี่ชายขอโทษครับ
โอเคโอเคค่าหูดับ
ผมให้ตามพี่เขาไปแล้วนะพี่
โอเค
จ่ายจบแล้วจ่ายจบแล้วจ่ายจบแล้ว
ครับขอโทษครับ
ดูดิเอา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 ลำโพงแสนหนึ่งไปจีบสาวเอาโคตรจนอะบุ๊ก โคตรจนเลยวิดีโอลำโพงแสนหนึ่งไปจีบสาวอ่ะ
ผมลดให้มันให้เหลือห้าหมื่นอ่ะ
เออเอาไปเลยไปเลยก็ค่ามันชนพี่ไงสีข้างถลอกอ่ะเมื่อกี้
ทำดีแล้วทำดีแล้วทำดีแล้วเอาอีกเอาอีก
สวย
เฮ้ยมึงชนทำไมวะเอ้ย เฮ้ย มีอะไรอีกไหม
แป๊บนึงนะ
ใครชนอีกไหมเคลียร์เองอันนั้น
ฮัลโหล อันนี้เรียบร้อยอันนี้ผมพูดได้ไหม พูดพูดได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออโอเค
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เออโอเคโอเค ไม่เอาลำโพงอะไรแสนอันละแสนไปจีบสาวไว้ก่อนเลยบุ๊ก
โอ้ยอดอะไรเนี่ย
พาพาไปขโมยรถก่อนบุ๊กพาพี่ไปขโมยรถก่อนพี่
ขโมยรถอะไรอีก
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
พี่จะไปแขกคุก
รถเราคันไหนวะคันนี้แหละขับคันนี้มา
ไปกระดาษกลางไปกระดาษกลางไปไปส่งพี่กระดาษกลางขโมยรถก่อน
ไม่เดี๋ยวไปคอมยูยูเอฟก็ได้
เออส่งตะเกียบเหรอ
โอ้ ไปเป็นไรอะ